ครับสวัสดีครับ
มาแล้วค่ะ
เนี่ยพอเห็นกราฟปุ๊บเนี่ยรู้เลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> ภาพจะรวมเราเห็นตอนเช้ากระพริบเขียวแล้วก็บวกได้อยู่นิดนึงแล้วตอนนี้ลงมาเคลื่อนไหวในแดนลบ
อืม
SET 50 ตัวของ SET เองมีแนวโน้มลงต่อใช่ไหมคะดูจากกราฟเลยนะ
ก็ ครับโครงสร้างระยะสั้นนะครับหลังจากเมื่อวานตัวของ SET Index เนี่ยหลุดแนวรับที่ 1,370 นะครับก็ถือเป็นสัญญาณในเชิงลบนะครับแล้วก็กดดันให้ตัวของ SET Index ในระยะสั้นเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงนะครับในการลงต่อไปที่ 1,350 หรือลึกหน่อยก็ 1,340 นะครับแต่เราก็ยังมองภาพในเชิงบวกนะครับว่าการปรับตัวลดลงมาในรอบนี้เนี่ยยังเป็นจังหวะที่ดีของการเข้าซื้อแล้วก็สะสมนะครับเพราะว่าในแง่ของการลงแล้วก็การดีดกลับเนี่ยถ้ามองย้อนกลับไปนะครับเมื่อในช่วงกลางปีที่แล้วนะครับก่อนที่ SET Index เนี่ยจะฟื้นตัวแรงโซนบริเวณ
อืม
1,290 หรือ 1,270 ที่ลงไปทำ low เนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยปัจจัยแล้วก็ในแง่ของ sentiment เนี่ยมัน ดูค่อนข้างแย่นะครับแถมยังมีในเรื่องของการ short นะครับแล้วพอยกในเรื่องของการ วาง short เนี่ยนะครับออกตรงนั้นเนี่ยก็ถือเป็นการดีดกลับนะครับซึ่งการลงมาสำหรับรอบนี้เนี่ยเรายังคิดว่า SET Index ไม่น่าทำ new low แล้วก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวนะครับกลับขึ้นไปโดยมองแนวต้านแรกก่อนนะครับที่บริเวณ 1,380 นะครับถ้าฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้เนี่ยภาพในเชิงบวกจะดูดีขึ้นสำหรับ SET Index ครับ
ค่ะ
ค่ะก็แปลว่ามองว่าจังหวะตอนนี้เป็นจังหวะที่สามารถเข้าไปได้อยู่ใช่ไหมคะณตอนนี้
ก็เป็นจังหวะของการเข้าซื้อหุ้นแล้วก็ซื้อหุ้นเพิ่มนะครับในหุ้น Big Cap
อืม
นะครับเนื่องจากมองว่ารอบนี้เนี่ยเราคิดว่า SET Index เนี่ยที่ถอยลงมานะครับน่าจะเป็นการ เรียกว่าปรับฐานนะครับหลังจากที่ขึ้นแรงมาก่อนหน้านี้ครับผม
อืมอืม
นี่ดูประเมินจากตัวของเส้นเด็ดนะคะตัวของซีรีส์ H ล่ะคะคุณรอง
ครับในฝั่งของตัว S50 H25 นะครับก็ การทำ New Low ในระยะสั้นนะครับหลุดบริเวณ 883 880 เนี่ยระยะสั้นยังเสี่ยงลงต่อนะครับไปทดสอบ
อืม
แนวรับด้านล่างนะครับที่บริเวณ 870 แล้วก็ 860 นะครับถ้าตัวของ S50 H25 เนี่ยยังไม่กลับขึ้นไปเหนือ 890 ในฝั่ง short สำหรับระยะสั้นเนี่ยยังได้เปรียบครับผม
ก็คืออยู่ฝั่ง
อืม
short ไปก่อนนะแต่ว่าอาจ
ใช่ครับ
จะเน้นในเรื่องของการ rebound แล้ว short
ใช่ จริงๆต้อง follow short นะครับเพราะว่าพอมันทำ new low เนี่ยระยะสั้นก็จะมีโอกาสที่จะทำ new low เนี่ยต่อเนื่องนะครับแล้วก็วางตัวของจุด stop loss ถ้ามีการตีกลับหรือ rebound เหนือ
อืม
890 สำหรับตัวของ S50H25 ครับ
อ๋อหมายความว่าตอนนี้ที่มันทำ new low ต้อง follow ณวินาทีนี้เลยถูกไหม
ใช่ครับแล้วก็เรียกว่า short เบาๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือต้องใจก่อนว่าไอ้การลงเนี่ยนะครับมันลงด้วยหุ้นขนาดใหญ่นะครับซึ่ง
อืม
ถ้ามองในหลายตัวเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าแบงก์ก็ดีนะครับตัวของหุ้นในกลุ่มสื่อสารหรือว่าพวกของ Data Center ที่เกี่ยวข้องเนี่ยรวมไปถึง Delta เนี่ยมันไม่ได้ลงแรงนะครับตาม Sentiment ของ SET Index นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าไอ้ชุดพวกเนี้ยมันสามารถ rebound หรือมีแรงซื้อกลับเนี่ยมันก็พร้อมที่จะทำให้ตลาดเนี่ยกลับมาเป็นภาพในเชิงบวกได้เช่นกันครับผม
อื
อืมงั้น
ม
ชอบอ่ะชอบกลยุทธ์ short เบาๆเนี่ย
คือมันก็
<laughs> จ้ะ
ต้อง short นะครับเพราะว่ามันทำ low เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นจังหวะของการเรียกว่าเริ่มต้นสำหรับการ short แล้วก็ถ้าลงหรือทำ new low ต่อเรื่อยๆเนี่ยก็ค่อย short เพิ่มก็ได้ครับผม
อืมอ่ะค่ะ
อืมฮึค่ะคราวนี้ขอข้ามไปนิดนึงคืออยากไปดูตัวดอลลาร์เพราะว่าตัวดอลลาร์ตอนนี้มันมีผลมากๆเหมือนกันนะกับตลาดหุ้นทั่วโลกเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ดอลลาร์
ครับ สำหรับตัวของดอลลาร์แล้วก็ในตัวของ Dollar Index เนี่ยนะครับพาไปดูตัวของ
ค่ะ
Dollar Index ก่อนนะครับ
อืม
ฝั่งของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับในภาพใหญ่เนี่ยเหมือนยังเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็แนวโน้มของดอลลาร์เนี่ยยังมีโอกาสแข็งค่านะครับซึ่งระดับปัจจุบันเนี่ย109นะครับที่กลับขึ้นมาเนี่ยโอ้โหตรงนี้กดดันในเรื่องของ
อืม
flow นะครับแล้วก็กดดันในเรื่องของทิศทางของตัวค่าเงินบาทนะครับในระยะสั้นแต่ว่าประเด็นหลักเนี่ยเราคิดว่าการแข่งค่าของตัวดอลลาร์ในรอบนี้เนี่ยเป้าจริงๆนะครับเป้าจริงๆเนี่ยคงเป็นในเรื่องของ ตัวยูโรนะครับยูโรเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะครับที่เรียกว่าพอยูโรเนี่ยอ่อนค่านะครับยูโรเนี่ยอ่อนค่าเดี๋ยวผมสักครู่นะครับเอาชาร์ตขึ้นมาดูนิดนึงนะครับ
อืม
ตัวของยูโรเนี่ยนะครับพอมันทำ new low ปั๊บนะครับ มันก็กดดันให้ตัวของ ดอลลาร์เนี่ยนะครับกลับมามีภาพของการแข็งค่าต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหลักคงจับตาในเรื่องของตัวยุโรปเนี่ยเป็น key สำคัญนะครับว่ายุโรปเนี่ยอ่อนค่าต่อไหมถ้ายูโรอ่อนค่านะครับตัวของ
อืม
Dollar Index เนี่ยก็จะกลับขึ้นไปแข็งค่าอันนี้เป็นเป้าแรกเลยนะครับแต่ถ้าเทียบกับ USD ไทยบาทนะครับระยะสั้นเนี่ยก็มีโอกาสอ่อนค่าแต่เราคิดว่าโซนบริเวณ
ค่ะ
35 ถึง 35.1 เนี่ยตรงนั้นน่าจะเป็นเรียกว่าแนวต้านสำคัญแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับฐานหรือย่อลงนะครับซึ่งบาทนะครับค่าเงินบาทเองเนี่ยเป็นอ่อนค่าแต่ว่าไม่ใช่เป้าหมายหลักแล้วก็ไม่ได้เป็นทิศทางที่อ่อนค่ารุนแรงจนน่ากังวลครับ
อื ม
เส้นสีแดงนี่คือเส้น200ป่ะคะ
ใช่ครับถูกต้องครับเส้น200วันก็อยู่ที่ 35.1 นะครับสำหรับตัวของ spot ครับ
ค่ะก็เลยทำให้เราพอที่จะเห็นแนวต้านสั้นๆแถวๆ35 บาทก่อนสำหรับค่าเงินบาทนะคะมาดูที่
อืม
ใช่
ทองคำบ้างเพียรพยายามจะทะลุ
ครับ
2,670 ให้ได้สรุปทะลุได้ แต่ทะลุได้แล้วยังไงต่อดีคะ
อืม
สำหรับตัวของทองคำนะครับถ้าเรามองในตัวของ spot เนี่ยมันยังเหลืออีกแนวต้านหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่ามันยังต้องแบบ พิสูจน์อะนะครับว่าตัวของไอ้ตัวราคาทองคำเนี่ยจะเบรกขึ้นไปได้ไหมนะครับก็คือ 2,680 หรือ 2,685 ควรที่จะเบรกนะครับเพราะว่าถ้าเป็นในรูปนี้เนี่ยเรามองภาพของตัวราคาทองเนี่ยเหมือนจะเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับมากกว่าแล้วถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับการเบรก
อืม
2,685 ภาพขาขึ้นมันก็จะกลับมาแข็งแกร่งแล้วก็จะเล็งแนวต้านที่ 2,720 นะครับสำหรับในตัวของ
อืม
spot นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นในฝั่งของตัวทองคำ dollar index มันแข็งค่านะครับเพราะฉะนั้นทองเนี่ยมันจะไปได้ยากนะครับแล้วก็ผมว่าที่ขึ้นมาหรือว่าที่ rebound กลับขึ้นมาเนี่ยอาจ จะต้องระมัดระวังสำหรับในรอบนี้เพราะว่าถ้าเป็นในภาพใหญ่จริงๆเนี่ยสำหรับทองคำเราก็มองว่าน่าจะเป็นการ sideway นะครับออกด้านข้างมากกว่าไม่ใช่ขาขึ้นสำหรับปีนี้ครับ
เนี่ยจริงๆเพราะว่า
ค่ะ
ดอลลาร์แข็ง bond yield ขึ้นมันจริงๆทองมันควรจะต้องลงไง
ใช่ๆๆ
ใช่อันนี้แปลกเหมือนกันนะคะ
ต้องต้องใช่ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องยึดในแง่ของภาพใหญ่เอาไว้ก่อนนะครับระยะสั้นเนี่ยมันอาจจะเรียกว่า Error หรือว่ามีการเรียกว่าเบรกขึ้นไปในระยะสั้นแต่ถ้าภาพใหญ่เนี่ยมันยังไม่เคลียร์หรือว่ายังไม่ชัดจริงๆเนี่ยนะครับก็ยังไม่ควรนะครับที่แบบจะเล่นตามหรือว่าถ้าเก็งกำไรจริงเนี่ยนะครับก็มีจุดถอยแล้วก็จุด stop loss เพราะว่ามันอาจจะขึ้นไประยะสั้น แถวๆใกล้ๆ2,700แล้วเดี๋ยวย้อยกลับลงมาด้านล่างเนี่ยอันนี้ต้องมีกลยุทธ์เผื่อหรือว่ามีการรองรับในแง่ของการ
อืม
cut loss ด้วยครับ
ค่ะจังหวะนี้เนี่ยถามนิดนึงพอดีพอแบบคุยเรื่อง
ค่ะ
short กันแล้วเนี่ยเป็นจังหวะ follow short แล้วถ้ามันเป็น single stock อะคะ มันเป็นจังหวะของการ short ด้วยไหม
Single Stock ต้องดูเป็นรายตัวนะครับต้องดูเป็นรายตัวเพราะว่าอย่าง ตัวเมื่อวานนะครับที่เรียกว่าลงแรงอย่างตัวของ JMT นะครับก็ตัวนี้เนี่ยนะครับพอมันหลุดเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับสัญญาณขายเนี่ยมันก็ตามมานะครับซึ่งเราก็จะเห็นในแง่ของการฟื้นแล้วก็การดีดกลับเนี่ยนะครับสำหรับตัวของ
อืม
JMT นะครับ
ค่ะ
แนวต้านที่ 16 ถึง 16.5 เนี่ยระยะสั้นผมว่าถ้า rebound กลับขึ้นไปเนี่ยก็น่า short นะครับเพราะว่ามันยังไม่เห็นความแข็งแกร่งในแง่ของการ rebound นะครับยังไม่เห็นความแข็งแกร่งแล้วก็ rebound กลับขึ้นไปเนี่ยเต็มที่ก็สักประมาณ 16.3 หรือ 16.5 เนี่ยเดี๋ยวก็ซึมลงไปด้านล่างนะครับสำหรับตัวของ
ค่ะ
JMT ครับ
ค่ะ คุณลองทำอย่างนี้ให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนิดนึงได้ไหมคะว่า JMT ที่คุณลองเปิดอยู่เนี่ยคือตัวแม่ แต่พอเรา
ครับ
อืม
บอกว่ามันหลุดเส้น 200 วันปุ๊บ เราสามารถที่จะ short ได้ในตัว Single Stock Future เราไปดูที่ซีรีส์ไหนแล้วเราเริ่ม short ได้ตรงไหน
ก็ถ้าดูนะครับง่ายสุดสั้นสุดก็ต้องดูในตัวของซีรีส์ H นะครับ
อืม
25 นะครับหรือจริงๆสมัยเนี้ยนะครับถ้า
ค่ะ
เรียกว่า ผมไม่ได้ขายของนะแต่ว่าในแง่ของการใช้ในเรื่องของตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับ อย่างของ CGS เนี่ยนะครับ International เนี่ยเราก็มีในเรื่องของ
มีเทียบให้ดูเลยไหม
เราก็มีในเรื่องของ BET นะครับที่สามารถส่งคำสั่งเนี่ยนะครับเรียกว่าขายแล้วก็ให้มันauto match นะครับแล้วก็ไปดึงในเรื่องของตัวเรียกว่าสัญญาเนี่ยมาให้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าถ้ามองจริงๆเนี่ยนะครับถ้ามีในแง่ของตัวเครื่องมือนะครับมันก็ช่วยในแง่ของการทำ contract แล้วก็สร้างสถานะได้นะครับสำหรับกรณีของ JMT แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าสภาพคล่องเขาพอไหมมีหุ้นเนี่ยให้ยืมหรือเปล่านะครับในล็อตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องติดต่อกับ Marketing ติดต่อกับทางหลังบ้านก่อนที่จะเรียกว่า
อืม
short นะครับสำหรับตัวของ JMT หรือว่าใช้ในเรื่องของตัวโปรแกรมอย่างตัวของ Bread นะครับที่ทาง CGS เนี่ยมีให้บริการครับ
อ่าโอเคค่ะขออีกสักตัวหนึ่งที่มันเป็นประเด็นเมื่อกี้ไม่กี้ถามไปแล้วล่ะกับพี่กดแต่ว่าIVL เนี่ยค่ะ มัน
ครับ
ยังคงมีภาพไหมที่แบบเออเราไป short กันต่อได้ไหมเพราะว่ามันก็ดูไม่ค่อยฟื้นดีเท่าไหร่
สำหรับ IVL เนี่ยอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับในแง่ของการ
อืม
short นะครับเพราะว่าผมมองในแง่ของตัว IVL เนี่ยคือพอเห็นการฟื้นแล้วก็การดีดกลับสำหรับชุดเนี่ยนะครับขึ้นมาตั้งแต่โซนช่วงเดือนสิงหาถึง เดือนธันวาเนี่ยนะครับโครงสร้างมันเหมือนกลับมาเป็นขาขึ้นนะครับในรอบใหม่ละเพียงแต่ว่าการย่อแล้วก็การปรับฐานเนี่ยนะครับมันน่าจะเป็นลักษณะของการซึมลงนะครับในลักษณะของการ เรียกว่าเป็นลักษณะของการยกจุดต่ำเนี่ยสูงขึ้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะกลับไปเป็นขาขึ้นใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวของ
อืม
IVL เนี่ยนะครับอาจจะใช้กลยุทธ์ในแง่ของการย่อแล้วเข้าซื้อเนี่ยดีกว่านะครับเพราะว่าถ้ามองภาพมันเป็นขาขึ้นเนี่ยนะครับเราก็ไม่ควรที่แบบจะไปสวนในแง่ของเทรนด์ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นตัวของ
อืม
IVL กับแนวรับที่บริเวณ21.7 21.9 แถวเนี้ยลุ้น rebound นะครับแล้วก็ดูแนวต้านแรกก่อนที่23นะครับ23ถ้ากลับขึ้นไปได้นะครับเหนือ 23 เนี่ยนะครับก็ไปดู 24แล้วก็ค่อยขายหรือว่า short against port นะครับตรงนั้นน่าจะดีกว่าสำหรับ IVL
ค่ะ
ถ้า short ไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืน
อืม
ใช่ๆๆคือมันต้องดู
<laughs> short ไม่ทันก็ไม่ต้องฝืนกลับมาดูตัวแม่ได้
เรียกว่าโครงสร้างของราคาก่อนว่าอย่างตัวของ IVL เนี่ยเรากลับมองว่า เฮ้ยไอ้พอมันยกในแง่ของภาพเนี่ยกลับขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันจะเป็น reverse head and shoulder หรือเปล่านะครับสำหรับภาพใหญ่เนี่ยพอเรามองเนี่ยนะครับมันก็อาจจะวาดภาพในโครงสร้างแบบเนี้ยนะครับเอาไว้ก็ได้นะครับซึ่ง
อือฮึ
เราก็มองในแง่ของตัวIVL เนี่ยอาจจะเป็น reverse head and shoulder เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้อง sideway หรือว่าอาจจะฟอร์มในแง่ของไหล่เนี่ยนานนิดนึงนะครับก่อนที่จะกลับขึ้นไป30
อือฮึ
28หรือว่า32นะครับที่
ค่ะ
มันเคยสร้างฐานเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมบอกว่าเดี๋ยวไว้คราวหน้าถ้ามีโอกาสได้ชวนคุณลองเข้ามาในช่วงของ Tfex Alert อีกเดี๋ยวให้คุณลองเอาโปรแกรมที่คุณลองว่ามาให้คุณผู้ชมได้ดู เพราะบางทีอ่ะ เอาจริงๆนักลงทุนอาจจะไม่ได้
<laughs> ไม่ปัญหาไม่ใช่คือปัญหาคือของผมเนี่ยมันเป็นแค่อะไรนะ
ฮะ
internal นะครับแล้วก็เป็น
อ๋
อืม
คนวิเคราะห์เพราะฉะนั้นไอ้การเข้าไป
อ
key order มัน key ไม่ได้ถ้าผมเปิดืเองอะว่าไปอย่างแต่ว่าในแง่ของตัวการใช้งานเนี่ยนะครับก็ต้องติดต่อ
อ ม
เอางี้ไว้ถามแล้วกันไว้ถามเข้ามาเป็นตัวแบบนี้แล้วคุณลองเปิดกราฟดูให้แล้ว
กับทาง marketing กว่า
ค่ะ
กัน
ได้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 สบายใจกว่าสบายใจกว่าโอ้ไปเปิดดูวิธีคีย์เนี่ยคือผมไม่ได้ทำหน้าที่
<laughs>
น่าถึงได้บอกพอตอนที่คุณลองพูดไงพี่ยังแบบว่าเฮ้ยมันทำได้ด้วยเหรอ
ตรงนั้น <chuckles>
อื
ทำได้ทำได้ทำได้ครับผม
ม
แหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสชวนคุณลองเข้ามาในช่วง Tfex Alert แล้วคุณผู้ชมอยากรู้ตัวไหน
อ่ะ
ในสภาพตลาดแบบ real time แบบนี้เลยนะเดี๋ยวถามเข้ามาแล้วเดี๋ยวคุณลองดูให้ดูแบบดูผ่านหน้าจอตัวเองให้แล้วเดี๋ยวตอบให้กับคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
ค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ